ครับ สวัสดีอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้อ่าอาจารย์แหล่เพิ่นจะมาขอโชคย่าตะเคียนครับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งขึ้นมา อ่าเพิ่งค้นพบแล้วก็นำมาไว้วัดพี่น้องเนาะแล้วก็ทีมงานก็ได้เดินทางไป อาจารย์แหล่ก็เลยไปซื้อกับอ่าย่าตะเคียนเนาะก็เลยถือโอกาสขอโชคเลย กลางวันแสกๆพี่น้อง
ตังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
จะเป็นตัวใดไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับผม
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสาธุสาธุสาธุอาจาริเยปมาเจนะทวาราชเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเตสาธุ สินธรรมอาจาริเยปมาเจนะทวาราชเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเตสาธุอาจาริเยปมาเจนะทวาราชเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเตสาธุ สาธุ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 มณีขอโชคขอลาภ มีขอโชคสามตัวแม่เด้อในวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ชื่อเสียงโด่งดัง สมสาสมลือนะแม่เด้อขอออกมาในภาษา สาธุสาธุกันโยสาธุโนอุกาสะวันทามิปันเตกาจิโยติสาธุกันโยสาธุโนอุกาสะวันทามิปันเตกาจิโยติสาธุกันโยสาธุโนอุกาสะวันทามิปันเตกาจิโยติสาธุนะโมพุทธายะคาถายะสาธุสาธุสาธุ ขอบารมีจมุเปิดทุกเปิดธรรมเปิดสังเปิดเปิดเปิดมหาเปิดมหาบารมี ขอเปิดหูเปิดหูแก้วตาจะแม่เด้อเปิดปาก เอาเป่าสักเคนะตั้งกล่องให้น้ำเนี่ย หายุหายุ
ไม่ใช่บ่
แม่น
เอาว่าให้เปิดติ
<coughs> เอาเป่าสักเคแบบนี้เด้อ
อันนี้เปิดอยู่เลย
ปริตวานาเมตังสเมตาภทันตา อาวิกิตกิตาปริตังพันนันตุ สักเคกเมจารุเปคิริสิขรตเดจันตลิคีวิมหาเน ทีเปรัติจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เอวาทลทลาวิสมิยคคันทัปปันนา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตกานะบริยโสริยติกานังบริยโตกยานะบติรยสบรยติกานังรยโสริยตินังกรยโตกยานะปตารยสบ
คา จิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน
ปรยติกนังกรยโสยตินังกายโตรยสัพรยโตกยนามติกรยสัพรยติกนังกรยโสยตินังปฏิกรยโตกยนามตารยสัพยติกนังกรยสังยตินัง
ตุ ธัมมัสสวานากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวานากาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวานากาโร
อารยโตกยนามติสัมภรยโตกยนามติสมยติกรยโตกยนามตารยสัพยตินังกรยอยติกนามตยสัพรยโตกยนามติสมยติกรยโตกยนามติสัพยติกรยโตกยตบารยสัพรยโตกยตบารยสมรยโตกยนามติสังกยติกนังกรยโตกยนามตินามตปรยติกยนามโสยตินัง
อายัมปทันตา สาธุสาธุสาธุเด้อบ่ข้าขออัญเชิญลูกเทวดามาจาก ทิศทั้งสี่จงมาสถิต ณที่นั่งที่ประจำจิต ของท่านทุกท่านทุกองค์สาธุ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 มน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 
อารยโตกยนามติสมยติกรยโตกยนามติสัพยกรยโตกยนติรยสารยโตกยนามติสัพยติกรยโตกยนามตารยสักริยนกรยโตกยนามตารยสมรยอายันติเอนานังกรยโสกรยติปริยโตกยนามติสัพรยโตกยนามตารยสังกรยโตกยนามติกรยสักริยติกนังกรยสารยติกนังกรยโตกยนามปัทสะกยตินังกรยโตกยนามติกรยสกยนัง ปารยโตกยนามติสัมภรยโตกยนามติสัพรยโตกยนามตารยสังขยโตกยนามติสัพยตกรยโตกยนามตารยสัพรยโตกยนามติสัมภยกรยโตกยนามนายสังขยโตกยนติ
อ่ามนเด้อมนเด้อ ขออัญเชิญเจ้าแม่ ผู้เป็นประจำอยู่ ไม่แห่งนี้จงมาปรากฏ อ่าเอ้ยออกมาสามตัวตรงๆเด้อแม่ยาเด้อ
อารยโตกยนามนายโตกยนามนายตกยนกรยโสรยติกนังมรยโตกยนามตารยสัมภรยโตกยนามติสัมภยกรยโตกยนามตสัพยกรยโตกยนามตารยสัมภรยโตกยนามติสัพยนังอารยโตกยานโมติสัมภรยโตกยานโมติสัพยติกนังกรยสัพยโตปริกรยโตกยานโมติกนังกรยสักยโตกรยโสปยานโมติกรยโตกยานโมสังกยเอรยโตกยานโมติสัมภยตโมติกรยโตกยานโมติสังกยนังอารยโสริยธรรมริยตกรยโสกรยตปริยสมย
สองตัว ล่างเด้อสามตัวบนสองตัวล่างเอามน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 หน่อย
สาม
ตกรยยโตกยานโมติสัพพรยโตกยานโมติกนังกรยโสกยติกนังกรยโตกยานโมติสัมภยตกรยโสกยานมริยต สัพรยโตกยตรยโตกยานมริยตกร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 ยรยสักรยโตกยานบุติกรยสัมมรยโตกยโตปริยสัมภยติกนังกรยโสกยานปริยโสกยานบุติกรยโตกยานโมติกรยโสกยานังอารยโตกยานมนยตขยโต
ศูนย์บ่เนาะ สามเก้า สามเก้าหก สาม เก้าหก
สามเก้าหก
กยานบุติกรยโสรยติกนังมริยสัพพะบริกรยโตกยานมัตอสังกยกรยโตกยานมัตรยสัพยนังกรยโตกยานามัง
อ่าว่างไหนเนาะเจ้าแม่เนาะขออัญเชิญเด้อบัดนี้อ่า ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำแล้วเจ้าแม่เอ้ยบุญบารมีจงเกิดเด้อ
อืม
เอา มื้อนี้กะมาขอพึ่งบุญบารมี
อืม
เจ้าแม่นี่ล่ะนิมนต์เจ้าแม่มาแต่ทางใดเนาะ
อืม
ลูกใคร ลูกใคร
ลูก
ลูก
ยังลูกใครอยู่ด้วย
โอ้รอลูกอยู่บ่ โอ้ลูกบ่ทันได้มาบ่เจ้าแม่
โอ้เอา
โอ้
ได้สามตัว
อืม
อืม
จังสิได้ไปม่วนมาน้ำแล้วลูกก็
เออขั้นได้ได้สามตัวนี้สิไปเอามาขึ้นมาเอาลูกมาให้เด้อเจ้าแม่เด้อ อืม
สามตัวสุดได้ล่ะ
ฮะ
เป็นเป็นไทยบ่
สามตัวนี้เป็นไทยหรือเป็นลาวล่ะครับผม
เออ เป็นรัฐบาลไทยบ่เจ้าแม่
อืม สาม เก้า
อืม
หก โอ้ครับผมสามเก้าหกครับ เอฟ ซี ครับอืมได้สามตัวแตกนี่สิเอาไปเอาลูกเอาหลานมาให้อืมงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่บ่เนาะเจ้าแม่เนาะโอ้แม่นอีห้ลีครับ
โอ รัฐบาล
โอ้
เอฟ ซี ครับ
ไทยพี่น้อง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเราเนาะครับเนาะ
สามเก้าหก
สามเก้าหกครับ เอฟ ซี ครับผม
โอ
อืม้
เอาไว้แต่
ให้ตาบนมาแม่เลขล่างบ่ให้บ่ เอา
ไปแล้ว
บอนไปแล้วบ่บาดนี้ เอฟ ซี เอ้ย
โอ้
โอ้
เอา
เอา ไปแล้วครับ
มาแล้ว
อืม
สามเก้าหก
อืมสามเก้าหกครับ
ไปวันนี้ก็ได้
อืมวันนี้เลยครับมื้อนี้ก็ได้มือวันที่สิบหกแล้วครับว่าแต่ขิงแล้วคนว่ารัฐบาลไทยครับพี่ครับผม
เออ อื ม
สามเก้าหกเขียนใส่ดินให้เลยครับพี่ครับผม
อ่า
แม่นางตัวนี้เขียนใส่ดินให้เลย
เออ
โอ้โอ้อันแม่น อัน
ไปเชียน
นี่พี่น้อง
ตะเคียนทอง
อืม
สามเก้าหกพี่น้อง
เขียนใส่ดินให้เลย อืม
โอ
โอ้้ มาไว้ไปไว้พี่
มาไว้ไปแล้วครับพี่ครับโอ
สาม
้
เก้า
เก้าหก โอ้พี่น้อง
ตั้งกล้องบ่ทันพี่น้อง
ชัดเจน ตั้งกล้องแค่พอท่าน
อืม อ่า
ครับพี่ครับผม เห็นบ่ล่ะ
อืม
จักแล้วเออก็ว่ามันเพิ่นสิซี้ลงไปหยัง
โอ
ว่ามันอยู่หันเลข
้ บัดได้เขียนใส่ดินให้เลย
เออเขียนใส่ดินเนาะ
โอ้เห็นบ่เนาะครับเนาะ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อื
นะโอ้เห็นอยู่ดอกเว้ย
ม
ติ
อ่า
เห็นอยู่เห็นอยู่สามเก้าหกครับ
อืม
อืม
ชัดเจนเลย นะครับเนาะ
อืม
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเขาด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ส่วนแนวทาง ของเราพัฒนาหาซองเอาวสันว่า นะครับเนาะอันนี้
อืม
ขอเลย
สามเก้าหกแม่
ว่าจังไหนเป็นจังไหน ฮะ
มันบ่เข้ามาใกล้เด้
เป็นจังไหน
ฮะ
มันบ่เข้ามาใกล้เฮา
โอ้
อ๋อเพิ่นเป็นผู้หญิงเพิ่นบ่เข้ามาใกล้
บ่บ่ใกล้เลย
อืม
อ๋อ
เพียงแต่ว่าซื่อนั่นซื่อๆบ่
อืม
อืม
ใกล้บ่หยัง
อืม
บ่ใกล้เพราะว่า
อืม
เฮาสวดมาเป็นภาษาธรรมมาเลยนะ
อ๋อเพิ่นเลยบ่ใกล้
แม่น
อืม
อื
เอา
ม
สามเก้าหก
อืมสามเก้าหกเพิ่นก็ให้แนวทางมาคือ
อืม
ให้แนวทางแล้วครับพี่ซี่ครับ
เก่า
อืม
สามเก้าหกด้วยครับเด้อ
สามเก้าหก
แคปหน้าจอแล้วก็เบิ้งเอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่ซี่ครับผมแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก
อื ม อืม
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่ซี่ครับผม
อื ม เอา จะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อจะเขียนใส่กระดาษให้
จะเขียนให้อยู่พี่น้องอ่ากระดาษท่านได้
ครับผม
เนาะ
เทียมงานกันบ่ได้
บ่ได้เตรียมกระดาษมานำ
เพิ่นให้รัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อสามเก้าหก
อ่า
สามเก้าหก
แต่ว่า
เพิ่นมีลูกมีหลานที่ยังบ่ทันได้ขึ้นมา
แมน
อ๋อ
เพิ่นเลยว่าเพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่น
เออ
เป็นห่วงลูก
ลูกคอยดีลูกคอยดีว่าสั่น
อ่าลูกเพิ่นบ่ทันได้มาพร้อมเพรียงกันพี่
อืม
อืม
น้อง
ครับ
ค่ะ
คันมีโชค
อืม
อืม
ก็จังสิมี จังสิได้ไป
คอยคิด จะไปเอา ไปอัญเชิญลูกคนมาอีกทีนึง
อ่า เพราะว่าการใช้จ่ายสูงอยู่
อืม ครับผมอืม
เนาะ
แมน
แต่ว่า
คันเพิ่นอยากได้
ครับ
ลูกมาอยู่นำพร้อมก็
อืม
ให้เลขสามตัวนี้เข้า
ครับเลขสามตัวนี้แตก
ครับ
ก็สิได้มีค่าใส่ใจ
ครับ
ไปอัญเชิญลูกคนมาอีก
อ่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าเพิ่นรอลูกเพิ่นอยู่
มาให้เพิ่นอีก ครับ
ค่ะ
มาบ่ทันได้
เพิ่นถามหาลูกเพิ่นเด้ลูกเพิ่นเด้ว่าซั่นว่า
อืม
เนาะครับเนาะ
ทันได้มาเต็มครัวอยู่พี่น้อง
ครับผมอืม
มาครบ
อ่า
เพิ่นล่อลูกเพิ่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่า
อืม
ให้ค่ารถค่าเรือไปก่อน
อืม
ให้เอาค่าใช้จ่ายเพราะมันมีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย
อืม
ว่ามันไปแบกยางมาได้ดิครับธรรมดาดิต้องไปจ้างรถจ้างเรือเพิ่นมาอีก้เนาะครับเนาะ
ครับผม โอ พี่น้องเนาะเอาละ
แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเอฟ
อืม
ซี ครับผม
เอาอย่าลืมสามเก้าหกเอาไปเอากระดาษมา
ว้าย